มาครับ วันนี้ จะพามาตำนี่เลย ตำทะเลนะครับ ตำทะเล อาหารทะเลหลายอย่างนะครับได้มาจากกล่องสุ่มนะครับ อันดับแรกเลย ใส่พริก ใส่พริกลงไป นี่ ตำเลยนะครับ นี่ ตำไม่ต้องละเอียดนะครับตำหยาบๆนะครับ นี่ พริกสดแล้ว ตามด้วยพริกแห้งไปเลยนี่ ใส่ลงไปนะครับ ไม่ต้องย่านเผ็ดนะครับ โบราณว่าเกลือจิ้มเกลือ เราใส่พริกเข้าไปสองสามเม็ดมันเผ็ดเราก็เอาพริกใส่เข้าไปอีกเกลือจิ้มเกลือนะครับ นี่ เสร็จแล้ว นี่ ขาดบ่ได้เลย ผงนัว ใส่ น้ำตาลใส่ นี่ น้ำปลาร้า นี่ ใส่เข้าไปเลย น้ำปลาแดกนะครับ สักสองนะครับ สองนี่ มะนาว มะนาวใส่เข้าไป สักสี่ลูกนะครับมะนาว มะนาวนี่ เก็บจากต้นอยู่บ้านนะครับ ปลูกเองอินทรีย์นะครับ นี่ ใส่เข้าไปใส่ทั้งเปลือกเลยนะครับ นี่ จะออกรสชาติเปรี้ยวๆนัวๆนะครับ อันนี้คือวิธีการตำน้ำยำนะครับน้ำยำ น้ำยำปลาร้านะครับ เพิ่มความแซ่บ หอมกลิ่นมะนาวนะครับสดๆเลยจากต้นนะครับ นี่ คนนะครับ คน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  นี่ หน้าตาก็จะออกประมาณนี้นะครับ นี่ ผมจะใส่นี่ ผมจะใส่แครอทเข้าไปเนี่ย แครอทนี่จะเพิ่มความหวานนะครับ ใส่ข้าวโพดลงไป นี่ ข้าวโพดต้มนะครับ เพิ่มความหวานนะครับ เฮ้ย เบิ่งสีสันครับ จั๊วะจั๊วะนะครับ นี่ นี่ครับ ดู คนอ่ะ เฮ้ย ชิมก่อน อืม ได้ที่แล้วนะครับ มา มาเทราดไปพร้อมกันเลยนะครับ นี่ราดไปเลย โอ้ ว้า สุดยอดอีหลีสุดยอด นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตานะครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้ว KinKubTop Channel นะครับเนี่ย เมื่อนี้จะพามากินนี่ครับ อาหารจากกล่องสุ่มนะครับ เมื่อวานเนี่ยอาหารทะเลทุกอย่าง วันนี้เอามา ตำน้ำปลาร้านะครับ กินน้ำกันครับ โอ้ โอ้ โอ้คอแห้ง มาครับ กินไปพร้อมๆกันเลย นี่ นี่นะครับ ปู ปูตัวใหญ่ๆเลยครับ นี่ ตัดครึ่งแล้วนะครับ นี่ โอ้ นี่ครับ โอ้โห โคตรใหญ่เลยนะครับ นี่ คำแรกเลย อืม อืม หวานครับ หวานครับ หวานแนว โอ้ อืม อืม มีแครอทพร้อมนะครับเนี่ย แครอทกับข้าวโพดอ่อน อืม อันนี้กั้งนะครับกั้ง แกะก่อนนะครับ แกะเปลือกออกก่อนนะครับกั้ง โอ้รสชาติแซ่บดีนะครับ อืม อืม อืมหอยเชลล์ หอยเชลล์กับแครอทนะครับ อืม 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 โอ้ น้ำตาแตกเลยนะครับ ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว เผ็ดถึงแก่ อืม โอ้โห เนี่ย นี่ก้ามปูนะครับ อืม หวานคากิรินะครับ หวานแบบ รสชาติดีนะครับ สงสัย รู้สึกว่าจะสด สดมากเลย นี่กั้งนะ นี่ เพราะว่าเนื้อมันหวานนะครับ อืม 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 หอยเชลล์ใหญ่ๆ อืม อืม กั้ง กั้งตัวใหญ่ๆเลย เนี่ย โอ้ อืม นี่ครับ โอ้ตัวใหญ่เนื้อหวานนะครับเนี่ย อืม อ่ะ ซัดเลย ใหญ่ๆเลย นี่ มา อืม สุดยอด อืม กุ้งไข่ๆเลยอืม แซ่บอีหลีนะครับ แซ่บสะใจจริงๆโอ้ย เนี่ย อืม อืม โหระพา อืม อืม แซ่บ โอ้ ครับจบลงแล้วครับ KinKubTop Channel นะครับ พามากินอาหารกล่องสุ่มนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มเพราะอย่างนะครับ รู้สึกว่ามันสดนะครับ สดมากเลยของทะเล เขาใส่แพ็คน้ำแข็งมาอย่างดีนะครับ หอยเชลล์นี่ก็หวาน ปูก็หวานนะครับ ไม่เหมือนแบบ ที่เฮาไปซื้อตาม ทั่วไปนะครับ ตามทั่วไปผมกินแล้ว ก็ยังรู้สึกว่า อืม มันอาจจะโดนไปนะครับ แต่นี่มันเหมือนเหมือนที่เราไปกินอยู่ทะเล สดๆเลย รสชาติจะเหมือนกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ